สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตามอาจารย์ยโสธรานะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าบ้านขององคุลิมานนะคะ องคุลิมานเมืองสาวัตถี รัฐอุตตรประเทศประเทศอินเดียนั่นเองนะคะ เราอยู่ที่หน้าบ้านขององคุลิมานเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูองคุลิมานนั้นเป็นอย่างไรนะคะ โอ้บ้านองคุลิมาน
Manangulima madam.
บ้านองคุลิมาน นี่คือบริเวณของบ้านองคุลิมานนะคะ องคุลิมานก็น่าจะเป็น ท่านหนึ่งที่มีแล้วก็เป็นคนที่ มีความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา แล้วก็อาจจะว่าเป็นเด็กขยัน เด็กอดทน เด็กอยากได้วิชาความรู้ เด็กมีความมุ่งมั่นนะคะ แล้วก็เด็กมีความกตัญญูอย่างเงี้ยเป็นต้น แล้วก็เด็กที่มีความบูชาครู ดังนั้นถ้าเราจะเอาเยี่ยงอย่างของพระองคุลิมานเนี่ยนะคะ เราจะต้องเอาเยี่ยงอย่างของการที่องคุลิมานเป็นคนที่ อยากเรียนศิลปวิทยา เป็นคนใฝ่รู้ อยากได้วิชานะคะ แต่ก็ไปได้อาจารย์ที่ไม่ดีอย่างเงี้ยเป็นต้นก็แนะนำในทางที่ไม่ดีไปอย่างเงี้ยเป็นต้น แต่ถ้าเราจะเอาเป็นพื้นเพขององคุลิมานแล้วเนี่ย องคุลิมานเนี่ยถือว่าเป็น ผู้ที่คงแก่การเรียน แล้วก็อยากได้วิชาความรู้ อยากมีอนาคตที่ดี อยากมีความก้าวไกลนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบริเวณแถวนี้ขององคุลิมานนะคะ บ้านองคุลิมานนี่ก็ใหญ่นะ ใหญ่มากเลยนะ บ้านองคุลิมานใหญ่นะคะ
လူသားစားတယ်လေဥလာပါလေလာပါကြီးနဲ့လျှောက်ပါဒီလိုမျိုးပေါ့နော်ပုံရိပ်တွေကပြီးတော့အဲ့အချိန်ကြာကမှဦးတို့ဇေတုံเจ้าနဲ့ပြန်လာဘာမှဆုံးမရဘူး။ဒါဘုန်းကြီး တောင်းတပြီးတော့
เราไป เสร็จ
သူကပြီး တော့စ
เสร็จแล้วบ้านองคุลิมาน
နောက်ပိုင်းကျ တော့
อยู่ใกล้ๆกันนะคะท่านผู้ชม
အင်္ဂု လိမာလာကိုပြော တယ်အင်္ဂု လိမာ လာ တဲ့
นะคะนี่คือบ้านองคุลิมานอยู่เมืองสาวัตถีนั่น
ငါဟာ လေးရဲ့အကျိုး
ปราบโจรองคุลิมานนะคะ
မင်း ခံစားနေရ တာတဲ့ ဆိုတော့အင်္ဂုလိမာလာတော့ကိုဦးဇင်းသင်ပေးတယ်သင်ပေးပြီးတော့ဒီမှာကိုဝင်တဲ့လူပြီးတယောက်ကိုဒါကလေးကြီးဖွားရင်းနဲ့ရွတ်ခိုင်းနေတာတပြေးပြေးနဲ့နာမည်လေးကိုကစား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 နဲ့ဒါအင်္ဂုလိမာလာဝဲဆိုပြီးတော့ဒီမှာနာမည်ပြန်ပြီးတော့ပြောကြတယ်နော်အဲ့ဒီအခါမှာအသောကမင်းကြီးရဲ့ဇနီးပေါင်း6ပေါင်း4ပေါင်းဒီမှာတဆူတဲ့အကောင်ဖြစ်တဲ့
หิน อิฐที่เกิดขึ้นมาที่นี่นะคะ ถือว่าได้บอกเรื่องราวประวัติศาสตร์ความเป็นมาว่าที่นี่จุดกำเนิดองคุลิมาน มีเป็นบุคคลสำคัญและก็มีความเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนานะคะ จนมาศรัทธาเลื่อมใสและกลายเป็นพระอรหันต์ได้ในที่สุด อิฐหนึ่งก้อนเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว ย่อมบอกถึงเรื่องราวประวัติศาสตร์ความเป็นมา ความสำคัญให้เราได้รับรู้ว่าที่นี่เป็นบ้านขององคุลิมาน และเป็นที่อยู่ของพ่อแม่องคุลิมาน องคุลิมานเกิดที่เมืองสาวัตถี เติบโตที่เมืองสาวัตถี และ เดินทางไปศึกษาศิลปวิทยาในอาจารย์ในอาสมอาจารย์ต่างๆนะคะ เราถึงได้เห็นว่าโอ้นี่คือบ้านขององคุลิมาลจริงๆหรือนะคะ ก็จะมีท่อนะคะ ภายในบ้านนะ ก็อาจจะเป็นท่อสำหรับภายใน ตัวบ้านตัวอะไรนะที่จะนู่นนี่นั่นนะคะ สมัยแต่เดิมนั้นเข้าไปข้างในได้นะคะ เพื่อทำการบูชาสักการะได้ แต่ทุกวันนี้เนื่องด้วยประชาชนเนี่ยมาทั่วโลกนะคะ ก็บางคนก็จะปีนป่ายนะคะ บางคนก็จะไปแงะไปแกะไปนู่นไปนี่นะคะ อาจจะทำให้ไม่มีความเรียบร้อยไม่มีความสวยงาม ก็เลยต้องเอา ราวเหล็กนะคะมากั้นเอาไว้นะคะ บ้านอนาถบิณฑกเศรษฐีก็ไม่ได้กั้นนะคะ สามารถขึ้นไปดูได้ เพราะว่าเราได้เห็นขุมทรัพย์ของท่านมหาเศรษฐีด้วยนั่นเองนะคะ ดังนั้นองคุลิมาเนี่ยได้เป็นพระอรหันต์นะคะ แต่อนาถบิณฑกเศรษฐีเนี่ยท่านเป็นอุบาสกผู้ศรัทธาในพระพุทธศาสนาได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันนะคะ ชั้นที่ยกย่องจากพระพุทธเจ้าเช่นเดียวกัน แต่องคุลิมานี้นะคะ เป็นพระอรหันต์ที่ได้ไปบวชในพระพุทธศาสนาจนบรรลุนะคะ เป็นความเป็นพระอรหันต์ซึ่งท่านก็ได้เข้าสู่เมืองแห่งมรรคผลนิพพานแล้วนั่นเองนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ใน บริเวณ แถบ บ้านเก่านะคะ บริเวณบ้านเก่านะคะ เป็นพื้นที่เก่าแก่ขององคุลิมาลนะคะ ที่นี่ก็คือบ้านองคุลิมาลนั่นเอง